มาฟังเรื่องราวตำนานสุดอื้อฉาว พระเจ้าชู้ ณ วัดพระมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cat Guru เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา วัดพระมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากเป็นวัดที่เก่าแก่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีเรื่องราวที่น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องราว ความอาถรรพ์ของพระพุทธรูปเจ้าชู้ ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้ ด้วยพระพุทธรูปเจ้าชู้ หรือพระแขนขาดที่ศักดิ์สิทธิ์อายุหลายร้อยปี องค์นี้ ถือเป็นปริศนาธรรมที่ต้องการให้ชาวพุทธได้รับรู้ถึงปาฏิหาริย์ที่เล่าขานเป็นตำนาน เป็นแหล่งเรียนรู้ นฤทธิ์ น้อยทับทิม มัคคุเทศก์ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ นครศรีธรรมราช เคยเล่าเอาไว้ว่า พระพุทธรูปแขนขาดองค์นี้ มีตำนานบันทึกเอาไว้ว่า อดีตกาลนานมาแล้ว ในยามวิกาลนั้น ทุกๆเที่ยงคืน พระองค์นี้ได้แปลงกาย